ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ ครับพ่อแต้มเอื้อนมากินข้าวนะครับ พี่น้อง FC ครับก็เลย มาทบกันกับพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะโดดแล้วนะครับ ที่บ่ได้ตามตัวเลขแนวทาง ของคุณพ่อเนาะครับเนาะ
เออได้ละได้ละ
พ่อบ้านสวนครับ ครับมื้อนี้
แต่ว่า
เอารถ
บอกเจ้าเจ้าบ้านหลานไปซื้อขนมกันละ
พ่อบ้านสวนพึ่งจะมานะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าว่าโอ้ยแต่ว่าก็ดีนี่ล่ะเองงามเหมือนเขาเจ้าว่า เลขก็งามอยู่
สวัสดีครับพ่อ
อ้าวดีวันนี้
โอ้ยบ่ได้เห็นกันโดนแล้ว
โอ้ย เออ
ครับมีแนวทางได้ยินว่าปล่อยแนวทางลาวพัฒนาพร้อมแม่นบ่
จน แม่นแม่น
รอบงวดที่แล้วเป็นไงพ่อเขาบ่
งวดที่แล้วเขา บนล่าง
ปาดเขาบนล่างพุ่นบ่
จะว่าเป็นตัวกลับ
โอ้ตัวกลับก็ยาแล้วว่าทำเขาปานนั้นเนาะ
งวดก้อนเลยเขา บนล่างสามตัว
ปาดแตกสามตัวเลยบ่พ่อ
แม่น เดี๋ยวพอแต่มาเป็นลงไปเลย
ปาด โอ้อันพ่อแต้มมาลงอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ไปตามน้ำพ่อจักเทื่อ
บ่แม่น คือความหมายว่าจังซี่ว่า เราอยากFC อยากถามว่าอันเก่ามาเปรียบเทียบ
ครับ
ก็เลยลงมาให้เรามันเป็นวันศุกร์คือกันบัดนี้
ครับ โอ้รอบนี้มั่นใจบ่พ่อ
วันนี้ก็คือ กะเฮ็ดก็คือมั่นใจนั่นล่ะ
เลขวิ่งของพ่อนี่เข้าตลอดบ่
เขาเรียกวิ่งเขาตลอดถึงว่าเขาจับคู่กับเขา
โอ้
งวด62ก็ตรงๆเลยล่ะ 6 2 8
หลายชุดหลายหางบ่พ่อ แปด
8แต่ว่าเน้นให้ไอ้เน้นให้2
เน้นให้สองคู่
แม่น
เอาพี่น้อง FC อดใจรอนะครับคุยกับพ่อบ้านสวนจักหน่อย ครับจังค่อยเบิ่งแนวทางชมแนวทางไปนำกันครับ
งวดมันงวด93นั่นมันกับ46มันออก44
โอ้ ถือว่าสุดยอดตัวนี้
ไอ้ เลขไอ้3ตัวน่ะ493
ปาเลขสามตัว
แม่น
ปา
493
รอบนี้ให้แตกสามตัวเด้อพ่อ ที่มานำแนวทางถือว่าเป็น โอกาสดีแล้วมื้อนี้เพราะว่าลาวพัฒนาสิออกมื้อแลง 2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มกว่าๆพี่น้อง FC เอาเลยพ่อ
เอาเลยบ่
ครับ
อ๋อ เอากันนะโอ้ย
ได้โอกาสครั้งแล้วได้มาเอาแนวทาง
ว่า มาเป็นหยังมาเป็นหยัง
ครับ
ได้คือเก่า
ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่
อุ้ย
ใดคือพ่อ
ถูก
ครับวันศุกร์ที่6ครับเดือนธันวาคม
67
ครับ พ่อบ้านสวนนะครับพี่น้อง FC เก่านะครับจำได้ พี่น้อง FC ใหม่ที่เขามายังบ่ได้รู้ ชื่อเสียงเรียงนามของคุณพ่อครับมื้อนี้ก็จัง เอามาชมแนวทางกันก่อน เด่นหาบ่พ่อ
เนี่ยเด่นหา
วิ่ง5กับ2เนาะ
เนี่ย
50 53โอ้ เรียกไหม ใส่วิ่งใส่รูดนะครับหา กับหลัก2
อันเห็นเราบ่ลืมเลย
28ปาดเลข8คู่
เลข8คู่
เอาถือว่าบ่หลายพี่น้องพี่เพราะว่าคุณพ่อสิเน้นให้อยู่เอาลาวพัฒนานำนะพ่อ
บ่ลืม กันเล่าเลยตัวนี้
เขียนเป็นเลขลาวหรือบ่
เดี๋ยว
โอ้เขียนเอาไว้ทั้งใต้ก็ได้พ่อ ตำลาวครับเอาไว้นี่ก็ได้
เอา ก็ได้
ครับพี่น้องที่เข้าใจว่าเรียกรัฐบาลไทย
เอาสองหาง
โอ
หม้ดแล้ว
เลข3ตัว
<laughs> คือกันว่า
เอาเน้นวงกลมเลขชุด2 ตัวได้พ่อ
จะคือกันว่า ว่องกวงว่า เอา <laughs> ก็คือตรงนี้
อ้าวบานนี่พี่น้อง
มันสุกมันเคยเป่านะ
ครับ
คือเป่าคือจับตัวนี้มาใส่ตัวนี้ คือจับลักษณะอยู่ในนี้เลยนะ
ครับ ครับพ่อ
คือเอาตัวท้ายมันเป็นหลักร้อย
พี่น้อง FC เบิ่งไล่นี่บาน
หมดไปหมดแล้วดีเนาะหมดแล้วดีเนาะ
ครับ
หมดแล้ว <laughs> นั่นแหละ
เอาวันศุกร์ที่6นะครับเดือนธันวาคม2567นะครับ พ่อบ้านสวนนะครับตำลาวนะครับพี่น้อง FC ครับวิ่งบนล่างนะครับหากับ2นะครับ ชุดจับคู่นะครับ พ่อบ้านสวนให้ก็คือ50 53 54 55นะครับ ติดเบิ่นมานะครับ55ครับหลัก2นะครับ20 24 27 28นะครับส่วนเลข3ตัวก็ 054นะครับ520เด้อพี่น้องครับแคปหน้าจอให้พร้อม ครับตัวเน้นตัวเจาะของคุณพ่อนะครับ54กับ20ครับพี่น้อง FC ครับ54กับ20ครับ เอารอบนี้ให้แตก3ตัวแล้วนะพ่อเนาะ
เอาให้ปังๆ
ครับ เล่ารัฐบาลไทยของพ่องวดที่แล้วเป็นไง
วันที่แล้ว วิ่งหกลัง
วิ่งหกลาง
แม่น
ป้าดตัวจับใส่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
มัน เอาแต่64กับ68ป่ะ
ขอตัวเลขวิ่งเด่นๆหน่อยมา
เจาะหกนั่นแหละ
จอหก
แม่น
เอาของงวดนี้เด้อพ่อ
วันนี้ยังบ่ทัน
โอ้ยังบ่ได้เฮ็ดบ่
เดี๋ยวจังเอาไหม
ครับครับ
มันต้องคำนวณเบิ่งคือหมอลำที่ออกจากต้องแต่งตัวว่ามองใด <laughs> กันแต่งตัวบ่งามออกไปกัน
ครับ
มันจะได้กลับขึ้นมาแต่งไว้น่ะนะ
ครับนี่คืออาจารย์นักคำนวณที่มีชื่อเสียงเรียงนามบ่ว่าที่เป็นรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาครับพี่น้อง FC พ่อบ้านสวน ครับ
งวด38ก็ตรงๆเลย
งวด38
แม่น
ป้า
เด่น8งวด 32ก็เด่น3
มันอยู่ ไอ้ ขึ้นไปทางหุ่นประมาณอยู่ช่วงใดพ่อผม
เอา
ถ้าขึ้นไปหาพ่อ
รู้ว่าถ้าว่ารู้จักบ้านใด รู้จัก
เส้นออกจากอำเภอหนองหานไปเส้นไอ้
สอยเผา สอยเผา สอยเผา
ซอยพร้าวนั่นบ่
สอยเผาไปเลี้ยวโคกสำราญ
ไปเดี๋ยวโคกสำราญ
ที่เลยสอยเผาไปประมาณจัก นี่เบิด เอามันจังไรก็ประมาณโลหนึ่ง สวนยางน่ะแวะสวนยางน่ะ
สวนยางบ่พ่ออยู่ฝั่งทางใด
สวนยางเฮาไปทางอำเภอเพ็ญบ่
ครับ
สวนยางมันจะอยู่ขวามือ
อยู่ขวามือนั่นบ่
โคกสำราญมันจะเลี้ยวซ้าย
ครับ
นั่นแหละเส้นนั่นแหละ
เฮาเลี้ยวเข้าไปนี่ไกลบ่
ประมาณจัก3 โลได้อยู่
3 กิโลเนาะ
ไปหันก็ไปบ้านน้องกา
ครับเอาเบอร์โทรพ่อไว้นำนะพ่อ
บ่โทษบ่
ครับเอาเบอร์โทรไว้นำรถ เพื่อพี่น้อง FC อยากโทรขอเรียกแนวทางนำพ่อนำหรือว่า เวลา เดินทางไปหาพ่อก็สิได้โทร หากันซะก่อน เอา 092 656 2829ครับพี่น้องเบอร์โทรของคุณพ่อบ้านสวนครับ เอาให้เฮงๆปังๆกันสู่ผู้ทุกคนครับรอบนี้ก็ ถือว่า คันแม่นเข้ารอบนี้ก็ถือว่าโชคดีของ ทางช่องนะครับเดินทางมานะครับมาพ้อของคุณพ่อพอดีครับเอา
โดยบังเอิญ
ครับ เอาโชคๆมันๆได้อพ่อครับสวัสดีครับ
เอาประมาณฟังมาแรง
ครับผม